สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการแทนที่คำที่ต้องการนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้แนะนำการใช้ ฟังก์ชัน find and replace นะครับ หรือว่ากด Ctrl H นะครับ ทีนี้เราจะมารู้จักกับ ฟังก์ชัน formula ที่เรียกว่า REGEXREPLACE นะครับ ทีนี้มันทำหน้าที่ยังไงนะครับ วิธีการผมก็จะต้องการที่จะเปลี่ยนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมขีดพฤษภาคมขีดสองพันห้าร้อยยี่สิบ ให้เป็น ยี่สิบเอ็ด อ่า แล้วก็ space bar นะครับ แล้วก็พฤษภาคม แล้วก็ space bar แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมจะทำยังไงนะครับ อ่า อันดับแรกเราต้องมารู้นิยามก่อนนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในสูตรของ REGEXREPLACE นะครับ ก็คือบวกหนึ่ง ขอโทษนะครับ จุดแล้วก็บวกนะครับ ก็จะคือแทน คำที่ขึ้นต้นด้วยคำที่เป็นหนึ่งพยางค์แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ backslash s นะครับ ก็คือแทนช่องว่างนะครับ บวกจุด แล้วก็บวกนะครับ แล้วก็ในวงเล็บนะครับ อันนี้ก็คือข้อความที่อยู่ในวงเล็บจะไม่ถูกแทนที่นะครับ แล้วก็ ดอลลาร์หนึ่งก็คือ ข้อความชุดที่หนึ่งนะครับ ดอลลาร์สองคือข้อความชุดที่สอง ดอลลาร์สามก็คือข้อความชุดที่สามในลำดับที่สามนะครับ อ่ะก็จะงงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว ทำให้ดูเลยนะครับ เรากด REGEXREPLACE นะครับ อ่าเราก็ต้องการ ดูคำอธิบายนะครับ ต้องการแทนตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ และก็ double quote สองอันนะครับ และก็เมื่อกี้เรามาดูว่า ตัวนี้นะครับ ข้อความชุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ข้อความชุดที่หนึ่งก็คือ พฤษภา ยี่สิบเอ็ดนะครับ บวกนะครับ แล้วก็ขีด ขีดก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มาข้อความ ชุดที่สองก็คือ บวกนะครับ แล้วก็ขีดก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้อความชุดที่สามนะครับ ก็คือสองศูนย์ สองศูนย์นะครับ และก็จะ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการ เราจะเก็บตัวไหนไว้นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ เก็บยี่สิบเอ็ดไว้นะครับ เก็บพฤษภาไว้วงเล็บนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ แทนที่ด้วยนะครับ แทนที่ด้วยนะครับ ดอลลาร์ก็คือ ตัวมันก็จะคือแทนชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ แทนชุดนี้อันนี้คือดอลลาร์นะครับ แทนชุดที่หนึ่งนะครับ และก็กด back กด space bar หนึ่งครั้ง แล้วก็แทนชุดที่สองนะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะครับ เราแทนด้วย space bar ก็คือกด space bar แล้วก็แทนชุดที่สองนะครับ แล้วก็กด space bar หนึ่งครั้ง แล้วก็ แทน สอง ห้าหกสามโอเค กด enter อ่าเห็นไหมครับ มาแล้ว แล้วเราก็ลากลงมานะครับ อ่าหรือเราต้องการใส่คำว่าพศก็ได้นะครับพ พจุดสจุดโอเค แล้วก็ลากลงมาเดี๋ยว ลากลงมาโอเคเห็นไหมครับ เราก็จะได้ ข้อความที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ